พวกคุณทั้งสามคนโกหกผม คุณเองก็คงไม่ต่างกันสินะ
น้องดาววีคิดสมาย
คุณทำฉันท้อง คุณก็ต้องรับผิดชอบสิ
ใช่ นี่คุณจะไม่รับผิดชอบจริงๆหรอคะ
คนเจ้าชู้ไม่รู้จักพออย่างคุณ ฉันจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูให้หมดตัวเลยคอยดู
ฉันก็ด้วย
ฉันก็เหมือนกัน
แต่ฉันท้องก่อนพวกแก ฉันต้องได้ก่อน
แกรู้ได้ไงว่าแกท้องก่อน ฉันนี่ท้องก่อน
ฉันก่อน ลูกในท้องของฉันคือลูกของคุณปีเตอร์
ของฉันต่างหาก
ฉันต้องหาฉันฉันของฉัน
ฉันไม่เชื่อ
หยุด
ไม่
เดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกเอง ว่าเด็กในท้องของใครเป็นลูกของผม พวกคุณทั้งสามคนโกหกผม ไม่มีใครท้องลูกผมสักคน
เออคือพวกฉัน
พวกเราไม่ได้จะโกหกนะคะ
ใช่ใช่ฟังพวกเราอธิบายก่อนนะคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกคุณมันจอมปลอม คุณเองก็คงไม่ต่างกันสินะ
เอาเลยพี่ปีเตอร์ ฝนพร้อมแล้ว
ฝนต่างหากที่เป็นแม่ของลูกผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่พาวามาทานอาหารร้านนี้
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นว่าบนหลายวันแล้วนี่ว่าอยากมา
ใช่ค่ะ แต่ว่าร้านนี้มันแพง ถ้าคุณปีเตอร์ไม่พามา วาก็คงไม่กล้าเข้าร้านหรูระดับห้าดาวแบบนี้หรอกค่ะ
งั้นวันหลังผมพามาบ่อยๆเลยดีไหม
จะดีเหรอคะ
ดีสิ เอางี้ เดี๋ยวผมพาไปร้านอื่นด้วยดีกว่า ครั้งหน้าเราไปดินเนอร์บน rooftop กันดีไหม
ก็ได้ค่ะ อืมวารักคุณปีเตอร์ที่สุดเลย
อืม ผมก็รักคุณเหมือนกันนะ มา เรามาสั่งอาหารกันดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับ ขอเมนูหน่อยครับ ครับ
โอ้โห ใบนี้คอลเลคชันใหม่ที่เขาอยากได้พอดีเลยค่ะที่รัก
จริงเหรอครับ พอที่รักถือแบบนี้แล้วเนี่ย ดูเข้ากับที่รักมากเลยนะ
แหม ที่รักก็ว่าแต่เขาซื้อเลยดีไหมนะ
อืม เอาสิ ถ้าที่รักอยากได้ซื้อเลย ชอบก็จัดประหยัดทำไม จริงไหม
แต่ว่าใบนี้มันแพงจังเลยอะค่ะ ดูสิคะ ใบละตั้งสี่แสนห้าเขาไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอก
โธ่ราคาแค่นี้เอง แพงเพิงอะไรกันจ้าที่รัก เดี๋ยวผมซื้อให้เองแล้วกัน
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ สำหรับที่รักไม่มีคำว่าแพงหรอกครับ
อืม ที่รักอะขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า ไหน มีไปไหนอยากได้อีกไหม
มีใบนู้นนะคะ
มาปะปะปะ
อีกแล้วเหรอ
ดีใจจังเลยครับ ที่หยกยอมมาเดทกับผม
หยกเองก็อยากมาใช้เวลากับคุณปีเตอร์เหมือนกันค่ะ อีกอย่างเราก็ลองมากินข้าวด้วยกันก่อน
แต่ถ้าคุยกันถูกคอ เราก็ค่อย
พี่ปีเตอร์
ฝน มาที่นี่ได้ไง
ไม่สำคัญหรอกค่ะ
ยายนี่เป็นใครคะคุณปีเตอร์ ทำไมถึงกล้ามากระชากแขนคุณแบบนี้
ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ฉันก็เป็นแฟนของผู้ชายที่คุณควงแขนอยู่นี่ไง
ฝน อย่ามาเสียงดังแถวนี้นะ มีอะไรค่อยไปคุยกันที่บ้าน
อายเหรอคะ แล้วที่ทำอยู่นี่ไม่อายหรือไงคะ
ทำอะไร พี่ทำอะไร
ก็ที่พี่พาผู้หญิงคนอื่นมาเข้าโรงแรมแบบนี้ พี่โกหกฝนอีกแล้วนะ ไหนบอกว่ามางานเลี้ยงบริษัท แล้วมีแค่เพื่อนไง
โหฝน งานเลี้ยงเขาก็จัดกันที่โรงแรม พี่แค่แค่พาน้องเขามาเลี้ยง ก็แค่นั้น ฝนอย่าหึงไม่เข้าเรื่องได้ปะ
ไม่ให้หึงเหรอคะ น้องเหรอคะ น้องที่ไหนเขาเรียกที่รัก โอบไหล่ ควงแขนกันเข้าโรงแรม พี่มีฝนเป็นแฟนแล้วนะ ให้เกียรติฝนหน่อยไม่ได้เหรอ
อย่างงี่เง่านะฝน เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ พี่แค่แค่อยากใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงบ้าง อยู่แต่ในกรอบมันน่าเบื่อ
ถ้าอยู่กับฝนแล้วมันน่าเบื่อ ก็ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องทน เพราะฝนก็จะไม่ทนแล้วเหมือนกัน ถ้าพี่อยากใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมากนะ ก็เชิญเลย หลังจากนี้เราเลิกกัน
ฝน
คุณปีเตอร์คะ อย่าไปสนใจเลยค่ะ คนแบบนั้นปล่อยไปเถอะค่ะ เรามาสนุกกันดีกว่านะคะ
ค่ะ เขาก็คิดถึงที่รักนะ ค่ะ ไว้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ
แหม หวานเชียวนะ ทำเสียงเล็กเสียงน้อยอีกต่างหาก
ไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้เขากำลังหลงฉันหัวปักหัวปั๊ม
อาการแบบนี้แสดงว่าโดนเปย์หนักแล้วสิ ไหนเล่าสิ
ก็ไม่ได้อะไรเยอะหรอก ก็แค่กระเป๋าแบรนด์เนมสองสามใบเอง
แหม นี่เรียกไม่เยอะเลยเนาะ
ส่วนฉันก็ได้นาฬิกาหรูมาเรือนหนึ่ง
หุยอิจฉาอะรู้งี้ฉันหลอกไปร้านนาฬิกาบ้างดีกว่า
แล้วแกละวะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้อะไรมาเลยนอกจากกินข้าว
ขอโทษนะจ๊ะ ฉันมันระดับไหนแล้วหืม
แหวนเพชร
เขาก็เปย์แกหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อไปจะหนักกว่านี้อีก ช่วงนี้พวกเราก็แค่ทำตามแผนของพวกเรา รีบกอบโกยก่อนที่มันจะรู้ตัว หมดตัวเมื่อไหร่ก็ค่อยแยกย้าย ฉันยังมีไม้เด็ดอีกเยอะ
มีอะไรจะแก้ตัวไหม หรือต้องให้ผมเรียกตำรวจมาช่วยเคลียร์
เดี๋ยวก่อนสิคะใจเย็นๆนะคะ พวกเราคนกันเองทั้งนั้น
ใช่ค่ะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะคะ
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณปีเตอร์
ขนาดไม่ได้ตั้งใจยังหลอกกันขนาดนี้ ถ้าตั้งใจ พวกคุณไม่อุ้มเด็กมาหลอกผมเลยเหรอ
คุณมองพวกเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ เมื่อก่อนผมอาจจะหลงผิดไป แต่ตอนนี้ผมตาสว่างแล้ว พวกคุณจะไม่มีวันได้อะไรไปจากผมอีก ออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
เออแต่ว่าที่รัก
ออกไป ไม่อย่างนั้น ผมจะเรียกตำรวจข้อหาบุกรุก
โอ๊ย อุตส่าห์คิดแผนนี้มาตั้งนาน สุดท้ายมาพังไม่เป็นท่า
ครั้งนี้ยังถือว่าคุณโชคดีไปนะ ถ้าเกิดแฟนคุณไม่มา คุณได้หมดตัวแน่
แล้วนี่พวกแกจะอยู่กันอีกนานไหม เดี๋ยวเขาก็เรียกตำรวจมาลากคอพวกเราหรอก ไป
ไปก็ไป เสียดายอ่ะ
แกเสียดายไปคนเดียวหรือไงล่ะ
พี่ขอโทษนะฝน ขอโทษที่ทำให้ฝนกับลูกต้องลำบาก ขอโทษที่ทำให้ฝนต้องเสียใจ ต่อไปนี้ พี่จะไม่ทำให้ฝนต้องร้องไห้อีกแล้ว ให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหม
ครั้งนี้ฝนเชื่อใจพี่ปีเตอร์ได้จริงๆใช่ไหม
ได้สิ เมื่อก่อนพี่อาจจะใช้ชีวิตไปวันๆ แต่หลังจากนี้พี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อลูก พี่สัญญา
ถ้าพี่ปีเตอร์ตั้งใจจะกลับตัวจริงๆ ฝนก็จะให้โอกาสค่ะ
จริงนะฝน ขอบคุณมากเลยนะ พี่ดีใจที่สุดเลย หลังจากนี้เรามาแต่งงานกันนะฝน
อืม
ผู้พันครับ ผมเตรียมแหวนมั่น เพชรเม็ดโตมาขอมั่นน้องออมด้วยนะครับ
ส่วนเงินสินสอด ฉันเพิ่มให้เป็นสองล้าน
หนูไม่ใช่ผักใช่ปลานะคะคุณพ่อ ที่จะมาซื้อขายกันแบบนี้
ผมรักผู้กองนะครับ ยอดรักของผม
ไม่
แหวนเพชรราคาสิบสองล้านเลยนะผู้กอง จะชดใช้ยังไง ว่ามา
ไอ้หมามาแล้ว ผีชี้เพื่อชาร์จ
เฮ้ยหมิวเพื่อน
เอาโส มีไร
ทำไรอยู่
อ๋อ พอดีฉันดูคลิปเด็กยิ้มอยู่ ว่าแต่เองอะมีอะไร
ผู้การให้เอาจดหมายมาให้
จดหมายจากผู้การ
อืม เขาเขียนว่าไงอะมิว
เขาให้ฉันไปประจำอยู่บ้านผู้พัน
ฮ่าบ้านผู้พัน
ใช่
ไม่
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับคุณหนู
ทะลึ่ง คุณพ่อคะ บ้านเราไม่ต้องการทหารมารับใช้นะคะ
เขาไม่ได้มารับใช้เราลูก ผู้การส่งเขามาเพื่อฝึกยุทธวิธีการสืบจากหนูลูก
จะมาฟงมาฝึกอะไรเนี่ย
ผู้กองครับ
อะไร
หุย ตกกระจายหมดเลย พูดเบาๆก็ได้นี่ครับผู้กองพ่อมันค้นว่านไหว
ทะลึ่ง จะพูดอะไรก็พูดมา
การที่ผมมาที่นี่มันเป็นคำสั่งของท่านผู้การถ้าผู้การไม่รับ ผมก็ต้องโดนลงโทษ ชีวิตนายสิบอย่างผม ก็คงจะหมดอนาคตแน่ๆเลยครับ
ผู้กองมันเป็นคำสั่งของท่านผู้การนะลูก รับเขามาฝึก ถือซะว่าเป็นการช่วยกองทัพนะผู้กอง
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ
หาจริงนะครับผู้กอง เย้
อะไรกันเนี่ย
คุณนายจุ๋ม
คุณนาย ออกไปร้องนอกก่อนไป
ครับผู้พัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดี่ยว
สวัสดีจ้ะลูก
สวัสดีจ้ะน้องออม
สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีจ้ะ
ไม่นึกว่าคุณนายจะมา
ก็แน่อยู่แล้วล่ะคืนฉันบอกว่าจะมาผู้พันก็ไม่อยู่นะสิ
ผมปลดประจำการแล้วครับคุณนาย คงไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ว่าแต่ที่มาวันนี้มีธุระอะไรเหรอครับ
ดีถามตรงๆแบบนี้แหละฉันชอบ ที่ครอบครัวฉันมาในวันนี้ก็เพื่อจะคุยเรื่องการมั่นหมายระหว่างตาเดี่ยวลูกชายฉันกับผู้กองออมสินลูกสาวผู้พัน หวังว่าการสู่ขอครั้งนี้จะราบรื่นนะคะผู้พัน
ผมยังไม่ได้คุยกับลูกสาวเลยครับคุณนาย
ผู้พันครับ ผมเตรียมแหวนมั่นเพชรเม็ดโตราคาสิบสองล้าน มาขอมั่นน้องออมด้วยนะครับ
ส่วนเงินสินสอดฉันเพิ่มให้เป็นสองล้านเต็มเหนียวแล้วนะตอนนี้ และที่สำคัญ ฉันได้เรียนเชิญท่านผู้การมาเป็นแขกในพิธีด้วยนะ
และท่านผู้การก็ตอบรับแล้วด้วยค่ะ
ท่านผู้การ หนูออม
ไม่ หนูไม่ใช่ผักใช่ปลานะคะคุณพ่อที่จะมาซื้อขายกันแบบนี้
ตาเดียวตามไปลูก
ผู้กอง
ออม
ผู้กอง ผมรักผู้กองนะครับ ยอดรักของผม
สินสอดสองล้านเลยนะ
แหวนเพชรสิบสองล้านเลยนะผู้กอง
ท่านผู้การก็มา กล้าปฏิเสธหรอผู้กอง
น่านะ
ไม่
แหวนเพชรราคาสิบสองล้านเลยนะผู้กอง ผู้พันจะชดใช้ยังไงว่ามา
อึ้ง อึ้งเลย สงสัยต้องเรียนท่านผู้การแล้วมั้งแบบนี้
ดีเหมือนกันลูก
ใจเย็นนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
คุณพ่อ
ไอหมามาแล้ว ผีชี้เพื่อชาร์จ
นี่นาย ลงไปทำอะไร ขึ้นมาแล้ว
ได้แล้วแหวนแหวนของไม่พบไอหมาได้แล้ว ผู้กองกับผู้พันไม่ต้องชดใช้แล้ว ของรักของฉัน
นี่นาย
เอาผู้กอง ไม้เข้ากรมแล้วเหรอครับ
ขอบใจนะ ที่ช่วยลงไปงมแหวนให้
ไม่เป็นไรครับ แต่เสียดาย เขาไม่เอาแหวนคืนซะนี่
ทำไมเธอถึงต้องช่วยฉันเหรอ
แล้วทำไมผู้กองถึงให้ผมอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ก็นี่ไงครับ เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเราสองคนจะได้แต่งงานกันหรือเปล่า
ทะลึ่ง
ผู้กองครับ
อะไรอีกล่ะ
ผมขอลาก้อยนะครับ
นายจะไปไหน
ผมจะขอย้ายเขาไปอยู่ ในหัวใจของผู้กองครับ
เฮ้ย ทะเลนไม่เข้าเรื่อง ไปแล้ว
ถึงเวลาที่พระเอกต้องออกโรงซะแล้ว
ตอนนี้ท่านผู้การรู้เรื่องแล้ว แล้วจะส่งตัวแทนมาสังเกตการณ์ด้วย
ผู้พันคะ ไม่รับไม่ตีพวกเรา พวกเราไม่ว่า แต่มาหยามด้วยการทำให้พวกเราเสียทรัพย์ตั้งสิบสองล้านบาท พวกเราไม่ยอม
แต่แหวนมันแค่ตกน้ำ ตอนนี้ก็เจอแล้วด้วย จะอะไรกันนะกันหนา
แต่มันมีตำหนิค่ะ พวกเราไม่เอาของที่มีตำหนิค่ะผู้กอง
ผู้กองจ๋า ถ้าผู้กองยอมแต่งงานกับพี่เดี่ยว ครอบครัวเราจะไม่เอาเรื่อง แถมยังจะซื้อแหวนเพชรให้ใหม่ด้วย ส่วนแหวนวงนั้น
มันเป็นของปลอม ผมพิสูจน์แล้ว มันเป็นของปลอม
ของปลอม
เหลวไหล แกเป็นใคร กล้าดียังไง ถึงมาบอกว่าแหวนเพชรประจำตระกูลของฉัน มันเป็นของปลอม
ผมคือสิบโถ จิรายุ ชัยหนูเกต ลูกชายคนเล็ก ของท่านผู้การณรงค์
คุณแม่
เป็นไปไม่ได้ ท่านผู้การนามสกุลม่านทองคำไม่ใช่ชัยหนูเกต แกมั่วแล้ว
ผมใช้นามสกุลของแม่ แล้วตอนนี้คุณพ่อได้ทำการยกเลิก สัญญาทั้งหมดที่ครอบครัวคุณ รับเหมาในกรมนี้
คุณแม่ ใจเย็นๆลูก หมวดวัน ฮัลโหล
พอดีหมวดจะแจ้งว่าทางกรมขอยกเลิกสัญญาก่อสร้างทั้งหมดของบริษัทคุณจุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ
พ่อหมวดพ่อหมวดคุณแม่ คุณแม่คะ
ตอนนี้ของของพวกคุณถูกขนไปไว้ที่ข้างถนนแล้ว
เป็นของแม่
ตุ๊กตาหมีของหนู
แม่เดี๋ยวของหนูด้วย
ผู้พันครับ ผมขออนุญาตรักลูกสาวผู้พันได้ไหมครับ
ไม่อนุญาต เพราะฉันปลดประจำการแล้ว นายต้องขออนุญาตผู้กองเอง
ผู้กองครับผม
อนุญาตค่ะ
ผู้กอง
อนุญาต